มา เอฟ ซี นี่ครับผม เลือก มะยงชิดนะครับผม เยอะจัดไม่รู้จะเลือกยังไง เนี่ย อันนี้พวกนี้เอาไปปอกครับผม ไม่สวย ไม่สวยในสุดในซอยครับผม อันนี้สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุดครับผม อันนี้ก็ ไม่สวยเท่าไหร่ก็เอาไปปอกกิน อันนี้ก็สวยในซอยเอาไว้แจกชาวบ้านครับ เนี่ยครับ นี่ก็ไม่ค่อยสวย ไปปอกได้ อืม
พอฝนมันตกมามันก็แตกเลยเนาะ
อืม ใช่ นี่นะครับผม อันนี้ก็ปอกกินได้ครับ สบายๆ นี่แตกครับผมเสียครับ อย่างนี้เสีย ทิ้งไป นี่ก็ นี่ก็ปอกกินได้ครับผม แต่คนจะกินนี่ คนไม่มีกินนี่หากินแทบตายครับผม คนมีอยู่ในสวนอยู่อะไรก็กินจนไม่รู้จะกินยังไง กินจนเบื่อครับผม ครับนี่ทิ้งครับผม อันนี้ขี้เหร่ครับ ไม่ไหวครับ
โอ้โหดูในตะกร้าเธอดิ
ให้ดูในตะกร้านะครับผมนี่ครับ อย่างลูกสวยนะ เนี่ย เนี่ยนะปลอดสารครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เอามือสะกิดสะกิดมันออกหน่อย มันเป็นไอ้พวกยางอะนะ จะกินแล้วมันจะติดปากนะ ไม่ต้องล้างครับผมที่นี่ สวนนี้ไม่ต้องล้างครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ ไม่มีสารเคมีอะไรทั้งนั้นเลยครับผม
มีแต่สารตัวนี้นะ
อ้าว
สารตัวเนี้ย
ไอสารมาอีกแล้ว ไอสารไม่มีเจ้ามาอีกแล้ว
สารตัวนี้มันร้าย
เฮ้ยแต้มมันจะมาทำไม คนจะถ่ายวิดีโออยู่ บัตรโอ้เอ้ย นี่ครับผม
เอาไปกินมะยงกับเขาหน่อยไป
กินให้ดูแล้ว
อย่าเลีย โอ๊ย หงายหลังแล้ว
เด็ดมาจากสวนใหม่นี่มันอร่อยมากนะครับ สุดยอดจริงครับผม
คุณต้องไปปอกเปลือกก่อน
ไม่ต้องปอกครับผมมันอร่อย
โอ้ กินเข้าไปได้ยังไง โอ๊ยเข้าแต้ม
อืม อร่อยมาก
เรียกเก้าแต้มไปหน่อย
สุดยอด
เรียกเก้าแต้มไปหน่อยเนี่ย
อืม
รำคาญมันมันเลียคนอื่นเขาไอ้
อื
นิสัย
อร่อยจริงๆครับผม
ไปไปไปเล่นกับสายฟ้านะไป
เนี่ยครับผมเนี่ยของจากสวนสดๆเลยครับ อืม อร่อยครับผม
มันได้ยินเสียง
อืมถ่ายคนไม่ได้ถ่ายหมา อืม
โอ้ย เมื่อยขา
อร่อยสุดนะครับผม
เมื่อยขา
นี่หนึ่งลูกครับผมหมดแล้ว อือ
อ่ะให้เห็นเขาหน่อยนึงเนี่ยเขาหูตั้งหูตั้งยังมองหาแบบ ได้ยินเสียงเพื่อนเห่านั่นน่ะ ดูมัน อื้อหือ
<laughs> นี่ครับเขาบอกอะไรว่าชาวสวนโดยแท้ต้องกินอย่างผมนี่นะครับผมกินแล้วอุ้ยเอาไปด้วย <laughs> เป็นไงเรียกว่าสุดยอด เนี่ยดูนะครับผมแต่แต่พอครับลูกเดียวก็ไม่ไหวแล้วกลัวจะเบาหวานกินครับผมมันกินมากมันเบาหวานแน่ไม่ไหว มันหวานเกินนะครับผมอร่อย อร่อยครับแต่สดๆนี่อร่อยมากครับผมผมกินมะยงชิดนี่ต้อง
ดูบน
สดๆนะครับบอกกันเลย
ดูบนดูบนนี่เลย
อันนี้พวกนี้เน่าๆครับผมมันมีเน่าบ้างมีแตกบ้างครับผมอันนี้ก็ใครจะกินก็กินนะครับไม่มีใครกินอ่ะอย่างผมผมไม่กินอ่ะกินลูกสวยๆก็พอนะครับผม
ลง เนี่ยลูกเนี้ยได้อยู่อ่ะมันแข็งอ่ะ แต่มันไม่ได้แล้วไม่ปอก
อืม อ่าครับผมมาดูการกินแล้ว จริงๆอยากจะกินโชว์เนี่ยลูกเท่าไข่เป็ดไข่ไก่แต่ ไม่ไหวแล้ว ลูกเดียวมันก็แย่แล้วครับ เอือมลามันเบื่อแล้วครับผมจริงๆ
อืมลูกเนี้ย
มันอยู่กับสวนเนี่ยนะ
เอาชิมลูกนี้ดิว่ามันหวานมา
กินทุกวันไม่เอาครับผมไม่เอาอ่ะผมไม่กินแล้วครับผมไม่ไหวแล้วลูกเดียวผมก็แย่แล้วครับ
ชิมไม่เฉย
ชิมก็ไม่ไหว
อืม
มันหวานจัดไม่ไหวอ่ะ แย่ อ่ะ อ่ะคลิปนี้ใครเข้ามาชมก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่มะกรูดมะนาวมะขามมะเขือเทศอะไรก็ว่าไปใส่เข้าไปครับผม คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองกันนะครับผม แต่ถ้าคิดจะได้ทรัพย์เยอะๆคุณก็ต้องไปแลกกับเขา <laughs> ถ้าไม่แลกกับเขาเขาคงไม่ได้ <laughs> ยุคนี้คนทำ YouTube กันเยอะ <laughs> สวัสดีครับบายบาย
มือมันสั่น กาแต้ม
อ่ะกดกดกดปิดให้ผมหน่อยสิเออกดปิดให้ผมหน่อย
กาแต้มกาแต้มดูกาแต้มก่อนกาแต้ม อันแน่
แต้มเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจะออกกล้องเปล่ามึงอ่ะมาดิ
มันไม่สนใจกัน
มองนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
โจออกนะออกกล้องดิ
นั่นแน่
บายบายเอาก้าวแต้มมา